ไม้ขุดนะคะนี่ ดูกิ่ง มีเส้นกิ่ง รอใบให้ได้เห็นต้นเห็นตอเขาค่ะพี่น้อง จะคัดกิ่ง ประมาณนี้นะคะ ราคาขึ้นไว้หน้าจอเลยนะคะ ไม้นี้ส่งทั้งกระถางนะเพราะว่าเราเอาตุ้มออก มีเส้นรากดำปื๊ดค่ะพี่น้อง ตอแปลกตอสวยมีเส้นรากเขา ส่งทั้งกระถางนะคะไม้ต้นนี้นะราคาขึ้นไว้หน้าจอนะคะเบอร์โทรก็ขึ้นไว้หน้าจอนะ เพื่ออยากได้กระทากมาค่ะพี่น้องนะ ราคารวมส่งนะคะเห็นไหม ผู้ใดอยากได้ ไม้ลีลา ไม้ลีลาไม้ กิ่ง สวยนะคะ ดูเส้น ลำต้นของเขาเอ็นมาตรงนี้จะทำเป็นตกกระถางเลยก็ได้ ทำเป็นทรงต้นหรือจะทำเล่นเป็นหน้าเดียว เล่นฝั่งเดียวนะคะเห็นไหม ไม้มีกิ่งฝั่งนี้ อันนี้มีกิ่งหน้ามานะคะ นี่เราคัดกิ่งไว้นะคะ คัดกิ่งไว้ถ้าไม่มีใคร ถ้ายังไม่มีเจ้าของเราก็จะเข้าลวดไว้นะ เข้าลวดกิ่งอ่อน ดึงใบออกแล้วพร้อมที่สิเข่าลวดกับพี่น้องเนาะ ผู้ใดจะเอาไปเลี้ยงกิ่งนะถ้ายังไม่มีใครเอานะคะถ้ายังไม่มีเจ้าของนะ ไม้ลีลาสวยนะคะกิ่งสวยต้นสวยนะคะ ทรงต้นสวยนะคะทรงต้นเอ็นอ่อนช้อยนะคะ ทรงต้นสวยนะคะลีลาอ่อนช้อยนะคะ กิ่งรับกันสวยนะคะพอดีนะคะ ไม้ขึ้นตามจุดนะคะ ตรงนี้ก็ขึ้นนะถ้าใครจะเลี้ยงกิ่งใหม่ ตรงนี้ก็ขึ้นนะคะ ตรงนี้ถ้าเอาดินออกมันก็จะเป็นประมาณว่าไม้รากยุง นี่นะ จะเป็นไม้รากยุงหน่อยๆนี่นะคะ นี่เพราะเขามีเส้นรากตรงนี้ ตรงนี้ ค่ะ เส้นราก นี่ เส้นรากเขา กระถางนี้ปากกว้าง30 เซนนะคะนี่นะใครอยากได้นะคะ กำลังพอดีนะคะ กระถางปากกว้าง30 เซนนะคะ ต้นนี้ก็สูงประมาณ30 เซน ต่อสวยพอดีนะคะ ลำต้นประมาณแขน นี่นะคะ พอกันไม่คลิปหน้าจะพี่น้อง นำเสนอต้นหนึ่งนะคะหนึ่งต้นนะคะคลิปนี้นะ ไปละไปละ